ตัวได้เหมือนกันนะครับไม่ครับผมธรรมดาได้ได้ ไปไปไปเขามาอยู่ช่องนี้ครับผม ซึ่งช่องราชาแม่เราจะมา เอาเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็ห้าม เหยียบสีฟ้าถึงคลิปนี้มันจะจบไปนะครับ
มันก็อยู่นั่นแหละทั้งวันทั้งคืนครูก็ เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอยู่นั่นแหละ
ถ้าเจอ นี่ไม่ใช่ถ้าเราโดนสีฟ้า
วันที่มาแต่เช้าครูก็ให้มากินข้าวกับปีแหละ
ถ้าโดนสีฟ้า คือคลิปจบนะครับ
ไปอาบแต่น้ำแค่นั้นแหละกลับบ้านนอกนั้นก็อยู่บ้านหมด
ดีสินะ
ลูกครูด้วยเอทั้งสามคนก็อยู่บ้านครู
ฮิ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  โคตรดีเลย ดีมาก
จะมาเล่นมันมีคน
แต่คลิปที่แล้วเนี่ย
โอ้ยคนโตมันโตพอยี่สี่แล้วอะ
มัน แต่คลิปที่แล้วเนี่ยหน้าจอมันยังไม่เต็มเลยนะครับ
โตกว่า
แต่เราจะมาเล่นคลิปที่หน้าจอเต็ม
ไอ้คนโตอะโต ไอ้ไอ้ตัวเล็กเนี่ยเล็กกับทอฟันเยอะ
นะครับ นี่คือตัวละครผม เอาไง
คนเล็กอะเล็กกว่าทอฟันเยอะ
ผมไม่ใช่ดีมนะครับแต่ผมเป็นช่องใหม่ละ มันไม่ใช่ดีมนะครับผมเป็นช่องนี้นะครับ
ไอ้ตัวเล็ก
เนี่ยหัวแดง
ตัวเล็กไปเกิด ครูก็ทำกับข้าวครูก็ทำกับข้าวให้กินทั้งบ้านเลย เขาก็ไม่กิน
ซึ่งชอบเรามาเล่นมาก
ทำข้าวลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คลิปที่แล้วเนี่ย
มันเป็นลูกกับเด็กเต็มบ้านอ่ะ
ผมลืมตั้ง อีพีหนึ่งเข้าไปนะคะ
เด็กหกคนอ่ะในบ้านอ่ะ
มันก็เลยแต่น่า
ก็เลี้ยงเด็ก
ช่างมันเถอะนะครับแต่ผมไม่ต้องตั้ง อี พี เลยหรอกขี้เกียจ เฮ้ยหิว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 ไม่เป็นไรมีอาหารสำรองไว้ เอาตัวครับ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 
ไม่สนใจ มีเพื่อนนะ
ตัวครับตัวครับ แต่สิ่งที่เราลืมเข้าไปก็คือ
มานี้มันก็เงียบนะ
ทุกคนครับผมลืมอะไรบางอย่างอะ
มันก็เหงาเนาะนานๆเพื่อนมาคุย มันเข้าด้วยกันได้ดีนะมันไม่ตีกันนะกับพวกพี่ซี่อ่ะ บ้าอะ
ลืมอะไรยัง
เข้ากันเป็นคลีเป็นคลุย มันเข้ากันได้ดีเป็นปีเป็นคลุยคุยเรื่องเดียวกันได้ไงคุยเรื่องการ์ตูนไง การ์ตูนทีวีไงดูการ์ตูนไง ก็นั่นแหละมันคุยเรื่องเดียวกันไงมันก็เลยคุยอยู่ด้วยกันได้สนิทกันเหมือนเพื่อนรู้ใจคุยอะไรคุยเรื่องเดียวกันได้คุยกับเราไม่ได้ กูไม่รู้จักไง โอ้ธรรมดาเด็ก
ผมได้กิน
ใจไม่เคยเรียนเนาะ
ผมไม่กินนะ นะกันอย่าเปลืองเสบียงนะ
ไม่มันหยุดเรียนด้วยไงเลย อยู่ที่บ้านเบื่อ
คือถ้าเราไม่กินอาหารเราจะอยู่ได้นานกว่านะครับ
เดี๋ยวเปิดเทอมก็ดีขึ้นแล้ว
นานกว่าชีวิตอีกนะครับ กินอาหารไปเถอะช่างมันเถอะไม่เป็นไร
ม่วงหวาน
อาหารลักแล้วผมต้องมาหาแกะใช่ไหมเนี่ย แกะไอ้แกะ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  แกะ
กูก็เบื่อแหละกูลาไม่ได้
ไก่เจ้าไก่แกเห็นแกะไหมไม่เห็น
ภาระกูเยอะ
ว่าเลยนะ
ภาระกูเยอะหนี้กูเยอะ
ไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหม เป็นไก่ เค เอฟ ซี ไป เอ้ยเดี๋ยวเจ้าแกะแล้ว
เป็นไรหรอก
หวังจะได้นอนสักทีแต่ผมที่ขี้เขาก็พังก็เกิดขึ้น
หนี้แบบเกิดประโยชน์ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่าหนี้
เมื่อเจอ ฮิป
ที่มองไม่เห็นอะไรเลยหนี้อะไรไม่รู้
ฮิปอะไร ฮิปเปอร์
อันนี้หนี้เกิดประโยชน์นะเออเป็น
แล้วก็เจอซอมบี้
เป็นสิ่งของ
ยังไม่พอ ผมยังเจอ
นั่นแหละ
creeper มองมาไม่ผม
บางคนทำบ้านจมก็
แล้วก็ผมต้องใช้วิธีฉลาดแล้ว มาดิ creeper creeper มันไม่มาเลย มันที่ใช้ golem เลย
เออก็นั่นเลยก็มีประโยชน์เห็นไหมเราก็ทำ
creeper มันกากนะทุกคน คือแบบจะมาสอนเนาะ
ทำประโยชน์กับกับ
ฮิป
หนี้ของเราได้ไง
creeper หายไปแล้ว เย้แล้ว creeper ก็หายสักที
เจียวน้ำให้กินหน่อย น้ำในใส่แก้วข้างนอก ก็ใส่ได้ไม่เป็นไร
แล้วนะคะ อืมแล้วก็สิ่งไม่คาดเกิดก็เกิดขึ้น
หืม
มาเจอฮิปฮิปฮิปอะไร ฮิปโป
เดี๋ยวเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ดู ฮิปเปอร์กระจอกตาย
มันจะเสียยังไง
เฮ้ย เกิดขึ้นอะไรอ่ะ
ซื้อไม่ใส่ไปซื้อทำไม
จุ๊บหลบได้ เป็นไง แก๊กหล่อไปถึงที หลบได้เป็นไง
ใส่ใส่เถอะออกงานก็ออกงาน
แต่หลบได้เราให้เกือบตายเลยนะ ชุบรู้ชุบอะชุบอะ
เดี๋ยวจ่ายค่าเทอมก็หมื่นกว่าบาท
ไม่ ตกสุดท้ายก็ตก
คน
ตกน้ำ โดนลาฮิปแค่นี้นะครับไปบ้าลาย